สวัสดีครับ Morning Insight เรื่องควรรู้ก่อนเริ่มต้นลงทุนวันนี้ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับสำหรับภาวะการลงทุนเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องบอกว่าปรับตัวได้ขึ้นค่อนข้างดีนะครับแทบจะทุกตลาดนะครับแล้วก็หลายๆสินทรัพย์นะครับก็ตอบรับข่าวเชิงบวกนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของวัคซีนนะครับเรื่องของการ reopening นะครับทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับคืนมานะครับรวมถึงในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับที่หลายๆประเทศเนี่ยนะครับน่าจะมีการเปิดให้ข้ามประเทศกันมากขึ้นนะครับเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่ Novavax นะครับซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาวัคซีนรายใหญ่ของสหรัฐนะครับก็มีการแถลงออกมานะครับว่าทางบริษัทเนี่ยได้มีการเริ่มทดลองนะครับทางคลินิกในเฟสแรกนะครับเกี่ยวกับการใช้วัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ตรงนี้นะครับซึ่งเขามีการคาดหมายกันว่านะครับจะทราบผลเบื้องต้นเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับแล้วก็ความสามารถในการกระตุ้นให้เกิดการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของยาต้านไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับเรื่องของวัคซีนนะครับแล้วก็ยารักษาเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นนะครับที่เราต้องติดตามกันต่อนะครับแล้วก็เป็นความหวังของนักลงทุนทั่วโลกด้วยนะครับรวมถึงเมื่อวานนี้นะครับก็มีในเรื่องของดัชนีทางเศรษฐกิจนะครับที่หลายๆประเทศเนี่ยมีการประกาศออกมานะครับก็ปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะครับรวมถึงมาตรการที่รัฐบาลของแต่ละประเทศต่างๆเนี่ยเริ่มมีการคลายล็อกดาวน์นะครับเพื่อเปิดทางให้ธุรกิจเนี่ยเริ่มกลับมาดำเนินการอีกครั้งนะครับโดยล่าสุดนะครับรัฐบาลอังกฤษก็มีการอนุญาตให้มีการเปิดห้างสรรพสินค้านะครับแล้วก็ธุรกิจบางส่วนเนี่ยในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับตามมาตรการการคลายล็อกดาวน์นะครับเฟสที่สองนะครับขณะที่เยอรมนีนะครับก็มีรายงานว่ารัฐบาลเยอรมนีเนี่ยมีแผนที่จะผ่อนคลายนะครับการเว้นระยะห่างทางสังคมเร็วขึ้นหนึ่งสัปดาห์นะครับหลังจากที่จะมีผลบังคับใช้ไปจนถึงวันที่ห้ากรกฎาคมนะครับเขาก็มีการเลื่อนมานะครับเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับแล้วก็ทางรัฐบาลเยอรมันเองเนี่ยนะครับเขาก็ตั้งเป้านะครับที่จะยกเลิกในเรื่องของคำเตือนไปยัง สามสิบเอ็ด ประเทศในยุโรปนะครับในช่วงกลางเดือนนี้นะครับก็ทำให้กลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้นะครับก็ค่อนข้างจะมีส่วนช่วยนะครับที่ทำให้ตลาดเนี่ยปรับตัวได้ดีขึ้นนะครับก็ในส่วนของเมื่อวานนี้นะครับมีการเปิดเผยข้อมูลในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับก็กระทรวงพาณิชย์สหรัฐนะครับมีการประกาศในเรื่องของยอดขายบ้านใหม่นะครับเพิ่มขึ้นหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนนะครับเมื่อเทียบกับรายเดือนนะครับซึ่งต้องบอกว่าสวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันนะครับว่าจะปรับตัวลงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าประกาศออกมาเนี่ยบวกขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ในส่วนของตัว Conference Board นะครับซึ่งเป็นสถาบันวิจัยทางเศรษฐกิจนะครับเขาก็มีการระบุนะครับในเรื่องของตัวดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับของสหรัฐนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ แปดสิบหกจุดหก ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับจากระดับ แปดสิบห้าจุดเจ็ด นะครับในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับซึ่งในส่วนของตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับหรือว่า consumer confidence เนี่ยนะครับที่ประกาศออกมาเนี่ยก็สูงกว่าที่หลายฝ่ายคาดการณ์กันนะครับคาดการณ์กันอยู่ที่ แปดสิบสองจุดสาม นะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของตัว เอส แอนด์ พี CoreLogic Case-Shiller นะครับก็ มีการระบุนะครับในส่วนของตัวราคาบ้านทั่วประเทศนะครับของสหรัฐเนี่ยปรับเพิ่มสูงขึ้นนะครับ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมนะครับเมื่อเทียบกับช่วงช่วงเดียวกันในปีที่แล้วนะครับก็เพิ่มสูงขึ้นประมาณ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นก็ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ประกาศออกมานะครับก็ถือว่า ได้รับแรงหนุนนะครับให้ตลาดหุ้นเนี่ยนะครับปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นไปดูในส่วนของภาวะการลงทุนของไทยเราเมื่อวานนี้กันครับตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะครับปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหกจุดศูนย์เก้า จุดนะครับเพิ่มขึ้น สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะครับหรือคิดเป็นประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายนะครับก็ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับประมาณเกือบ เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับเมื่อวานนี้นะครับตลาดหุ้นไทยเราก็ปรับตัวได้ดีนะครับขึ้นในทิศทางเดียวกันกับต่างประเทศนะครับหลักๆเนี่ยนะครับหุ้นในฝั่งเอเชียก็ปรับตัวในแดนบวกนะครับขณะที่ในส่วนของเมื่อวานนี้นะครับช่วงบ่ายเนี่ยตลาดยุโรปก็เปิดบวกขึ้นมานะครับรวมถึงดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับก็ปรับบวกขึ้นมานะครับทำให้ในส่วนของตัวตลาดหุ้นเนี่ยนะครับค่อนข้างจะมีการขานรับนะครับในส่วนของ วัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับในส่วนของบ้านเราเนี่ยนะครับก็ได้รับแรงหนุนนะครับจากในส่วนของกลุ่มท่องเที่ยวนะครับแล้วก็กลุ่มโรงแรมที่มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับจากความคาดหวังที่ว่าจะคลายล็อกดาวน์ในระยะที่สามนะครับแล้วก็ในเรื่องของมุมมองที่ว่ารัฐบาลเนี่ยอาจจะมีการ ออกมาตรการการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับเพื่อหวังฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับด้วยมาตรการที่ว่าอาจจะมีการลดค่าใช้จ่ายนะครับถึงประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสำหรับนักท่องเที่ยวในประเทศนะครับซึ่งคาดว่านะครับมาตรการนี้อาจจะมีการใช้กันในเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการบริโภคในประเทศนะครับอย่างไรก็ตามนะครับภาวะการลงทุนในวันนี้นะครับเราก็ต้องติดตามในเรื่องของประเด็นคลายล็อกดาวน์ของเฟสสามถัดไปนะครับรวมถึงในเรื่องของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับแล้วก็ในเรื่องของทาง เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับที่จะมีการปรับน้ำหนักหุ้นไทยในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับไปดูในส่วนของตลาดหุ้นฝั่งญี่ปุ่นกันครับเมื่อวานนี้นะครับ หุ้นของญี่ปุ่นนะครับดัชนีนิกเกอิสองสองห้านะครับก็ปรับตัวขึ้นเหนือระดับ สองหมื่นหนึ่งพัน จุดนะครับเป็นครั้งแรกในรอบเกือบสามเดือนนะครับโดยได้รับแรงหนุนนะครับจากมาตรการทางเศรษฐกิจนะครับของทางญี่ปุ่นเองเนี่ยที่เขาคาดว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะมีการประกาศยกเลิกภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศนะครับแล้วก็ในส่วนของทางดัชนีนิกเกอิสองสองห้าเมื่อวานนี้นะครับก็ปรับตัวได้ขึ้นค่อนข้างดีนะครับขึ้นประมาณสัก สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดัชนีปิดอยู่ที่ระดับ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด จุดนะครับซึ่งเป็นการปิดระดับสูงสุดนะครับนับตั้งแต่วันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานนี้นะครับตลาดหุ้นฝั่งยุโรปเนี่ยปิดปรับตัวสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด สัปดาห์นะครับโดยหุ้นนะครับกลุ่มเดินทางแล้วก็สันทนาการนะครับก็ปรับตัวขึ้นนำตลาดนะครับในเรื่องของอ่า รับความหวังนะครับเกี่ยวกับการฟื้นตัวของภาวะการท่องเที่ยวนะครับที่จะเริ่มผ่อนคลายกันมากขึ้นนะครับในส่วนของตัว Euro Stoxx หกร้อยนะครับเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดศูนย์แปด จุดนะครับ ดัค นะครับก็เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของตัว ซี เอ ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสนะครับก็บวกขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ฟุตซี่ร้อยของอังกฤษนะครับบวกขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของวันนี้นะครับตลาดหุ้นฝั่งยุโรปเนี่ยนักลงทุนจับตาดูในเรื่องของคณะกรรมาธิการยุโรปนะครับอาจจะมีการเปิดเผยในเรื่องของแผนฟื้นฟูนะครับของเศรษฐกิจในยูโรโซนในวันนี้นะครับเพื่อประเมินความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับข้อเสนอของฝรั่งเศสและก็เยอรมันนะครับเกี่ยวกับการจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือนะครับเพื่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบโควิด สิบเก้า นะครับวงเงิน ห้าแสนล้านยูโรนะครับก็ต้องติดตามกันดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าเกิดว่าออกมานะครับก็น่าจะเป็นข่าวบวกเกี่ยวกับตลาดหุ้นในยุโรปของวันนี้นะครับไปดูในส่วนของตลาดหุ้นฝั่งสหรัฐกันนะครับเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นฝั่งสหรัฐก็ปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะครับ ในส่วนของตัวดาวโจนส์นะครับบวกขึ้นมาประมาณ สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับบวกขึ้นมา หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของ NASDAQ นะครับบวกขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็นอกจากในเรื่องของวัคซีนแล้วนะครับตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐก็ออกมาค่อนข้างดีนะครับสวนทางกับที่หลายฝ่ายวิเคราะห์กันนะครับในส่วนของข้อมูลเศรษฐกิจที่ต้องติดตามกันต่อในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้ของสหรัฐนะครับส่วนใหญ่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญทีเดียวนะครับช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้นะครับก็ติดตามในเรื่องของตัวเบจบุ๊กนะครับจากธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับรวมถึงจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะครับที่จะมีการประกาศออกมานะครับรวมถึงยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนนะครับในเดือนเมษายนแล้วก็การประกาศ จี ดี พี นะครับไตรมาสหนึ่งนะครับประมาณการครั้งที่สองนะครับแล้วก็ในเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับจากมหาลัยมิชิแกนนะครับก็เป็นตัวเลขที่น่าติดตามนะครับสำหรับการลงทุนในสัปดาห์นี้นะครับในส่วนของตัวสินค้าโภคภัณฑ์นะครับก็น้ำมันดิบเวสเท็กซัสนะครับก็ปรับตัวบวกได้ค่อนข้างดีนะครับหลังจากมุมมองที่ว่า ผู้ผลิตน้ำมันนะครับจะปฏิบัติตามข้อตกลงที่มีการให้ ให้คำมั่นสัญญากันเอาไว้นะครับรวมถึงในเรื่องของ นักลงทุนนะครับก็คาดหวังว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ จะเริ่มเปิดขึ้นแล้วก็ความต้องการการใช้น้ำมันเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นนะครับเมื่อคืนนี้นะครับในส่วนของตัว ดับเบิลยู ที ไอ นะครับเพิ่มขึ้นขึ้นมาประมาณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดอยู่ที่ระดับ สามสิบสี่จุดสามห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับส่วน Brent เพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับปิดอยู่ที่ สามสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับส่วนทองคำนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ปรับร่วงลงค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ สามสิบ ดอลลาร์นะครับก็มุมมองนะครับหลังจากที่นักลงทุนเนี่ยนะครับขายทำกำไรทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยออกมานะครับก็เมื่อวานนี้นะครับตัว โคเม็กซ์ นะครับปรับตัวลดลงนะครับประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าจุดหก ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็ต้องติดตามกันดูต่อนะครับว่าจะสามารถยืนเหนือระดับ หนึ่ พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้หรือเปล่าสำหรับคืนนี้นะครับสำหรับ Morning Insight ประจำวันนี้นะครับก็เรามีมุมมองที่ว่าวันนี้นะครับตลาดหุ้นฝั่งเอเชียเนี่ยนะครับก็น่าจะมีมุมมองเชิงบวกนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการคลายล็อกดาวน์นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของวัคซีนนะครับแล้วก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจก็มีการเปิดขึ้นนะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของการระมัดระวังในเรื่องของแรงเทขายทางกำไรนะครับเพราะว่าช่วงสองวันที่ผ่านมานะครับก็ตลาดหุ้นปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะครับจากความหวังดังกล่าวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังแรงแรงเทขายที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับ Morning Insight ประจำวันนี้สวัสดีครับ